สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปดราม่ากันอีกแล้วนะคะ สรุปดราม่าในวันนี้นะคะ ความจริงแล้วเรื่องนี้นะคะ ผ่านมาประมาณเกือบจะอาทิตย์ได้แล้ว แต่ว่าเวลาที่เราหาข้อมูลที่จะมาทำสรุปในแฮชแท็กต่างๆนะคะ ก็จะมีแฮชแท็กแฮชแท็กนี้นะคะ สอดแทรกเข้ามาด้วย ซึ่งหลายๆคนนะคะ ก็พยายามดันแฮชแท็กนี้นะคะ ให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาสรุปเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ นั่นก็คือ AsianAreHuman และ JusticForVicha ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปเรื่องนี้กันเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของคุณตาท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคุณตาวิชา รัตนภักดีนะคะ อายุ 84 ปี ได้ย้ายไปอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะคะ รัฐแคลิฟอร์เนียที่อเมริกา สาเหตุที่คุณตาย้ายไปนะคะ เพราะว่าจะได้อยู่กับหลานๆและก็ลูกสาวนะคะ ซึ่งลูกสาวของคุณตานะคะ ได้แต่งงานกับสามีที่เป็นชาวอเมริกันค่ะ ข้อมูลใน Facebook ของคุณตานะคะ ระบุว่าคุณตาเป็นคนจังหวัดสงขลานะคะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ และคุณตานะคะยังเคยได้ทำงานที่กสิกรนะคะ สาขาใหญ่และก็สาขาย่อยด้วย นอกจากนั้นนะคะ คุณตาก็ยังเป็นที่รักของคนรอบข้างนะคะ และครอบครัวอีกด้วย กิจวัตรประจำวันของคุณตานะคะ ที่อยู่ที่อเมริกานะคะ คุณตาก็มักจะออกมาเดินออกกำลังกายยามเช้าในทุกๆวันนะคะ แต่เมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมานะคะ อยู่ดีๆ ก็มีชายตัวสูงผิวดำนะคะ พุ่งเข้ามาตั้งใจที่จะมาชนคุณตานะคะ ให้ล้มลงไป คุณตานะคะ หลังจากที่โดนพุ่งชนแล้วนะคะ ตัวของคุณตานะคะ ก็ล้มลงกระแทกพื้นอย่างรุนแรง หลังจากนั้นนะคะ คนที่มาพุ่งชนคุณตานะคะ ก็เดินไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่คุณตานะคะ ถูกพุ่งชนแล้วก็ตัวนะคะ กระแทกลงกับพื้นนะคะ คุณตาก็มีอาการบาดเจ็บสาหัสนะคะ และหลังจากนั้นภายใน 2 วันนะคะ คุณตาก็ได้เสียชีวิตลง กล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านนะคะ ได้จับภาพเอาไว้ได้นะคะ และก็ยืนยันว่าคุณตานะคะ ไม่เคยรู้จักกับผู้ชายคนนี้มาก่อน และไม่เคยพูดคุยกันมาก่อน ก่อนหน้านี้ที่จะพุ่งชนก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันแต่อย่างใดนะคะ อยู่ดีๆนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ก็มาพุ่งชนคุณตา และก็เดินหนีออกไป เหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่จับภาพที่คนร้ายมาผลักคุณตานะคะ ก็ได้เผยแพร่ไปในโลกออนไลน์นะคะ เมื่อคนที่เห็นคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ ต่างพากันช็อก แล้วก็พากันรุมด่ารุมประณามนะคะ คนร้ายที่กล้าทำกับคุณตาได้ลงคอนะคะ และก็นอกจากที่ประณามคนร้ายแล้วนะคะ คนก็ยังมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นกับคุณตาอีกด้วยนะคะ ทางนายกเทศมนตรีของทางซานฟรานซิสโกนะคะ ก็ได้ออกมาประณามคนร้ายนะคะว่าทำแบบนี้ได้ยังไงมันเลือดเย็นมากๆเลยทำร้ายแม้กระทั่งคนแก่ที่ไม่มีทางสู้ใดๆเลย เรื่องนี้นะคะกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะทางตำรวจนะคะก็ได้ตามล่าหาคนร้ายนะคะ ซึ่งก็จับได้ 2 คนนะคะ คนแรกนะคะนั่นก็คืออองตวนวสันต์นะคะ อายุ 19 ปี คนที่เป็นคนผลักคุณตาล้มลงไปนะคะ ส่วนอีกคนนึงนะคะนั่นก็คือมาเลเซียกูนะคะ ซึ่งคนนี้นะคะคาดการว่าเป็นคนที่พาอองตวนหลบหนีในวันที่เกิดเหตุค่ะ หลังจากที่จับกุมทั้งสองคนได้แล้วนะคะ ทางมาเลเซียกูนะคะ ก็ได้อ้างว่าเธอไม่ได้เห็นในเหตุการณ์ เพราะว่าในเหตุการณ์ตอนที่เกิดขึ้นอ่ะ เธอหันหน้าไปทางอื่น เธอก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้น เธอก็เลยพาอองตวนนะคะขับรถออกไป ตำรวจนะคะเล็งเห็นว่ามันไม่ได้มีข้อผูกมัด แล้วก็ไม่มีพยานรู้เห็นใด ๆนะคะ จึงปล่อยมาเลเซียกูออกไปอองตวนนะคะถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้ที่ทารุณกรรมและก็ฆาตกรรมผู้สูงอายุ อองตวนนะคะ ก็ได้ให้การต่อศาลว่าความจริงแล้วอองตวนก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านะ ก็แค่ไปผลักเฉยๆเองไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าคุณตาซะหน่อย หลังจากที่อองตวนนะคะให้การต่อศาลเสร็จนะคะ ก็ได้เดินทางออกมาจากห้องพิจารณาคดีนะคะ ทางคุณยายของอองตวนนะคะ ที่รออยู่หน้าศาลนั้นนะคะ ก็ตะโกนบอกรักอองตวนว่าอองตวนยายรักอองตวนนะ และคุณยายนะคะยังให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า อยากให้หลานนะคะ เดินออกมาจากศาลเหมือนที่เธอเคยเดินออกมา ทางคุณคิมลอสันนะคะ ลูกสาวของคุณตานะคะ ก็พยายามที่จะชี้ให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหยียดเชื้อชาติเป็นอย่างมากนะคะ เพราะเนื่องจากว่าอองตวนนะคะ กับคุณตาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่อย่างใดนะคะ และก็ไม่ได้มีการยั่วยุใด ๆ เกิดคุณคิมลอสันนะคะ ก็ขอให้ทางศาลนะคะ พิจารณาโทษสถานหนักแก่อองตวนส่วนคุณเอริกรอสันนะคะ ลูกเขยของคุณตานะคะ ก็ได้ออกมาเรียกร้องนะคะ ให้ทางรัฐบาลนะคะ มีมาตรการปกป้องป้องกันคนเอเชียมากขึ้นนะคะ เพราะเนื่องจากว่าตั้งแต่เกิดโควิดมาเนี่ย เรื่องการที่มาทำร้ายคนเอเชียเนี่ยทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ เขาคิดว่าคนเอเชียคือต้นตอของโรคทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทางคุณเอริกลอสันนะคะ ลูกเขยของคุณตานะคะ ก็ได้เปิดรับบริจาคนะคะ เพื่อเป็นค่าทำศพให้กับคุณตานะคะ ผ่าน GoFundMe ซึ่งตอนแรกนะคะก็ตั้งเป้าเอาไว้ที่ 10,000 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งตีเป็นเงินไทยนะคะก็คือ 300,000 บาท แต่ตอนนี้นะคะยอดบริจาคสำหรับค่าทำศพให้คุณตานะคะ ก็พุ่งไปที่ 1.1 ล้านบาทหรือ 36,000 ดอลลาร์ คนไทยแล้วก็คนเอเชียในต่างประเทศนะคะ มองเห็นว่าเรื่องนี้ทำไมมันเงียบจังไม่มีใครออกมา call out เลย ทั้งๆที่ตอนที่เรื่องแบบนี้นะคะ ตอนที่เกิดกับคนผิวสีนะคะ คนไทยแล้วก็คนเอเชียเนี่ยก็ไป call out เรื่องนี้กันนะ แต่พอเรื่องนี้เกิดกับคนเอเชียแล้วก็คนไทยอะเรื่องนี้กลับเงียบมากๆ และนี่ก็คือที่มาของ hashtag Asia are human ที่กำลังพูดถึงในโลกออนไลน์ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ คุณโจนาธานดีชางนะคะ ศิลปินวาดรูปชาวเอเชียนะคะ ที่อาศัยอยู่ในลอสแองเจลิสนะคะ ก็ได้วาดรูปภาพนี้มาให้คุณตานะคะ เพื่อแสดงความอาลัย หลังจากนั้นนะคะ คนก็ใช้รูปนี้นะคะ ที่ศิลปินท่านนี้วาดเนี่ยนำไปตั้งเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ พร้อมติด hashtag JusticForVicha นะคะ เพื่อแสดงความอาลัยและก็เรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณตาค่ะ หลังจากที่แฮชแท็กนี้นะคะ ถูกพูดถึงไม่ว่าจะเป็น JusticForVicha หรือ AsianAreHuman นะคะ ก็ได้มีคนนำคลิปวิดีโอนะคะ ที่คนไทยแล้วก็คนเอเชียถูกทำร้ายนะคะ มาเผยแพร่อยู่หลาย ๆ คลิปเลยทีเดียวทำให้คนนะคะออกมาเรียกร้องความยุติธรรมผ่านแฮชแท็กทั้ง2แฮชแท็กนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือสรุปที่มาของ2แฮชแท็กนะคะ นั่นก็คือ JusticForVicha และ AsianAreHuman นะคะสำหรับใครที่อยากติดตามเรื่องราวข่าวสารนี้นะคะ สามารถไปติดตามได้ใน Twitter ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ